เสือดำเจ้าแห่งความเร็วกับสตั๊ดสายสปีดตัวท็อปสุด Super Sonic TPU Fly Knit ออกมาส่งท้ายปีด้วยสีที่โดดเด่น สวยงามลงตัว upper เป็นหนังสังเคราะห์ มีความทนทานต่อการใช้งาน น้ำหนักเบาไม่เป็นภาระเท้า มาพร้อมกับผ้าถักแบบ Fly Knit ที่มีความกระชับมากยิ่งขึ้น ดีไซน์สวยงาม รูปทรงเข้ารูปเท้า มาพร้อมชุดปุ่ม FG ลงเล่นได้ทั้งสนามหญ้าจริงและสนามหญ้าเทียม มาพร้อมเทคโนโลยี Durable Frame เพื่อลดแรงกระแทกและแรงเสียดสีกับพื้นสนาม แข็งได้เป็นอย่างดี มาพร้อมโปรลดแบบจัดเต็มจากราคาคู่ละ 2,790 บาท เหลือเพียงคู่ละ 1,855 บาท และยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าสั่งมาในตอนนี้เรามีสินค้าสัมมนาคุณให้ด้วย ถ้าพี่ๆสนใจก็กดกันเข้ามาได้ที่ตะกร้าได้เลย ราคาดีๆแบบนี้เจอได้ที่ Mini Mall All Outlet ที่เดียวเท่านั้น